ตัวบ้านนะคะ อันนี้คือหน้าบ้านนะ ถ้ารถคันไม่ใหญ่มากจอดได้2คันค่ะ ประตูเล็กๆอันนั้นคือห้องเก็บของนะคะ บ้านจะเป็น digital door lock นะคะ ตู้ทีวีอันนี้กำลังสั่งทำใหม่นะคะ ของมาแล้วแหละกำลังรอเอามาใส่นะคะ โซฟามี โต๊ะกินข้าวมี อันนี้จะใช้เป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ อันนี้มุมครัวนะคะ เคาน์เตอร์ครัว เตาแก๊ส เครื่องดูดควันนะ ห้องน้ำข้างล่างค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ ประมาณนี้ พาขึ้นชั้น2นะคะ ห้องชั้น2ค่ะ พอดีพื้นส่วนนู้นเพิ่งซ่อมนะคะ ตู้จะถูกวางอยู่ตรงใต้แอร์นะคะ ตู้เสื้อผ้านี้นะ เฟอร์นิเจอร์จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ โต๊ะเครื่องแป้ง ชั้นวางของนะคะ จะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ห้องน้ำนะคะ เปิดได้2ฝั่งนะ เข้าจากห้อง Master Bedroom ได้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ 2 ห้อง เตียง 3.5 ฟุตนะคะ พร้อมแอร์ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า อีกห้องนึงเหมือนกันค่ะ เตียงพร้อมที่นอนนะคะ และตู้เสื้อผ้าจะถูกเข็นไปชิดตรงนู้นเนาะ ที่นอนใหม่เอี่ยมเลยยังไม่ได้แกะเลยค่ะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ โอเค อันนี้จะเป็นห้องเก็บของข้างนอกนะคะ เข้าจากประตูด้านหน้าได้ แล้วก็ประตูด้านหลังได้ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะคะ แต่ว่าไม่มีรอยน้ำซึมน้ำรั่วนะ ก็ค่อนข้างโอเคเลย เผื่อสำหรับใครที่เก็บสินค้าสต็อกสินค้านะคะ